แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาอัปเดตวันโอนเงินของเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับเงินช่วยเหลือ สาม กลุ่มเปราะบางประจำเดือนกันนะคะ เข้าสู่เดือนที่ สาม ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วนะคะ เดือนนี้รัฐบาลจะโอนเงินเข้าบัญชีผู้มีสิทธิ์ช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางในวันจันทร์ที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเพื่อเป็นเงินค่าครองชีพให้แก่ สาม กลุ่มด้วยกันนะคะ เงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด เงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ และเงินเบี้ยผู้พิการ โดยจะช่วยเหลือต่อเนื่องทุกเดือนนะคะ มาเริ่มกันที่เงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะคะ โครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด หรือเงินอุดหนุนบุตร เป็นโครงการของกรมกิจการเด็กและเยาวชน เพื่อให้เด็กได้รับสวัสดิการตั้งแต่เด็กแรกเกิดจนมีอายุครบ หก ปี คนละ หกร้อย บาทต่อเดือน และไม่จำกัดจำนวนบุตรนะคะ เงื่อนไขจะต้องเป็นเด็กที่มีสัญชาติไทย อาศัยอยู่กับบิดา มารดา หรือผู้ปกครองที่ดูแลเด็กนะคะ ในครัวเรือนที่มีสมาชิกรายได้เฉลี่ยไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปี ทั้งนี้ผู้ที่มีคุณสมบัติเข้าเงื่อนไข สามารถลงทะเบียนขอรับเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดได้ตลอดซึ่งสามารถยื่นคำร้องในพื้นที่ที่เด็กแรกเกิด และผู้ปกครองอาศัยอยู่จริงนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นที่อยู่ตามทะเบียนบ้าน กลุ่มที่สองก็คือเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะ สำหรับผู้สูงอายุที่มีคุณสมบัติตามหลักเกณฑ์สัญชาติไทย ไม่เป็นผู้ได้รับสวัสดิการหรือสิทธิประโยชน์อื่นใดจากหน่วยงานของรัฐนะคะ รัฐวิสาหกิจหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรืออปท.ที่ได้จัดให้อย่างเป็นประจำจะได้รับการช่วยเหลือเงินเบี้ยยังชีพเป็นรายเดือนตลอดชีวิต โดยแบ่งตามช่วงอายุแบบขั้นบันไดนะคะ อายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีจะได้รับเดือนละ หกร้อย บาท อายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีจะได้รับเดือนละ เจ็ดร้อย บาท อายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีจะได้รับเดือนละ แปดร้อย บาท อายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปก็จะได้รับเดือนละ หนึ่งพัน บาท ยังคงเป็นเกณฑ์เดิมที่ได้รับอยู่นะคะ ส่วนเกณฑ์ใหม่คาดว่าน่าจะเป็นตุลาคมนะคะ ถ้าไม่มีอะไรคาดเคลื่อนหรือเปลี่ยนแปลง สำหรับผู้สูงอายุที่มีคุณสมบัติเข้าเกณฑ์ขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ สามารถติดต่อลงทะเบียนรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ได้แล้วนะคะ ภายในกันยายน หกแปด นี้ คุณสมบัติเบื้องต้นนะคะ เป็นผู้สูงอายุรายใหม่และยังไม่เคยลงทะเบียน สัญชาติไทยเป็นผู้ที่มีอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นับอายุจนถึงวันที่ หนึ่ง กันยายน หกแปด ก็คือเกิดตั้งแต่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยแปด ถึง หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยเก้า นะคะท้ายสุดเงินเบี้ยผู้พิการ สำหรับคนพิการทุกคนที่มีสมุดบัตรประจำตัวคนพิการมีสิทธิ์ลงทะเบียนขอรับเบี้ยความพิการคนละ แปดร้อย และ หนึ่งพัน บาทต่อเดือนได้ดังนี้นะคะ คนพิการที่มีอายุไม่เกิน สิบแปด ปี จะได้รับเบี้ยคนพิการรายละ หนึ่งพัน บาทต่อเดือน คนพิการที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปก็จะได้รับเบี้ยความพิการรายละ แปดร้อย บาทต่อเดือนนะคะ ทั้งนี้นะคะหากเป็นคนพิการที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็จะสามารถกดเงินเพิ่มจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนอีก สองร้อย บาทต่อเดือน รวมได้รับรายละ หนึ่งพัน บาท สอง รายการรวมกันนะคะ เช็คอัปเดตวันโอนเงินสำหรับ สาม กลุ่มเปราะบางประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เดือนนี้โอนเงินในวันจันทร์ที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ได้สิทธิ์อย่าลืมเช็คเงินเข้าบัญชีนะคะ